จ้าทุกคนช่วงนี้เฮาก็อยู่กับไอ้พริกแห้งยอดสนตลอดเนาะจ้ะเพราะว่าไอ้พริกอื่นๆก็คือมันยังมันบ่หลายคือพริกยอดสนเนาะพริกพวกนี้ก็บ่หลายแต่ว่าพริกยอดสนน่ะหลายเนาะแล้วก็จ้างคนเก็บมื้อนี้มื้อนี้ได้คนมาเก็บให้อยู่สิบคนเนาะจ้ะบริเวณสวนพริกยอดสนอยู่อีกทงหนึ่งของเฮาเนาะจ้ะแถวนี้เลยเนาะจ้ะแต่ถ้าผู้ใดติดตามก็จะรู้ว่าเฮาปลูกพริกอีกทงหนึ่งเนาะจ้ะห่างจากบ้านอยู่สองกิโลกว่าเนาะจ้ะนี่อยู่สวนมองนี้เลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าพริกอยู่สวนนี้จะดกหรือบ่ดกส่ำใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะไอ้ดกแล้วก็อันขายได้หลายรอบเนาะจ้ะสำหรับพริกยอดสนหน้าแล้งแต่ว่าช่วงนี้น่ะไผก็ปลูกไผก็ปลูกก็เกิดปัญหาก็คือพริกล้นตลาดเนาะราคาก็ถูกสำหรับผู้ใดใจฮ้อนขายเร็วก็พ่อค้าคนกลางก็จะกดราคาเนาะจ้ะแต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยเป็นปัญหาปานใดเพราะว่าเฮาขายดิบไปแล้วเนาะขายเขียวๆไปแล้วเนาะช่วงที่มันเขียวนี่เนาะให้เบิ่งเนาะช่วงที่มันเขียวเนี่ยเนี่ยช่วงที่มันเขียวช่วงที่มันแดงเฮาก็แบ่งขายอยู่เนาะจ้ะสำหรับช่วงที่มันเขียวเฮาก็แบ่งขายอยู่วันละหนึ่งร้อยกิโลเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้แดงบ่ค่อยหลายแต่ก็ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าเฮาขายทั้งเขียวเฮาขายทั้งแดงก็ลดลดไอ้ลดช่วงที่เฮาปลูกไอ้ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะเฮาก็ลดปริมาณพริกเฮาช่วงที่มันเป็นเขียวอยู่ประมาณตันสองตันพู้นแหละเนาะจ้ะแล้วก็มาเก็บไอ้ขายสดแน่แล้วก็ไอ้พูดถึงว่าขายขายแดงเนาะก็ช่วงนึงก็ช่วงนึงเฮาก็เก็บไอ้พริกขายแดงพร้อมเนาะไอ้ขายสดขายสดขายแดงแบบนี้ช่วงที่มันเป็นราคาสี่สิบห้าสิบเฮาก็เก็บขายเนาะแล้วก็เก็บเขียวช่วงที่มันเป็นราคาสามสิบหรือยี่สิบแปดเนาะเฮาก็เก็บขายมันเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาที่เป็นหน่วยแดงก็บ่ค่อยหลายปานใดแต่ก็ถือว่าหลายเพราะว่าปลูกหลายเนาะจ้ะนอกจากเฮาปลูกหลายแล้วคนอื่นก็ปลูกคือกันผู้ละ สามสี่ ไร่แล้วทีนี้ทั้งหมู่บ้านเขาก็ปลูกพริกพันธุ์นี้เนาะเฮ็ดให้พริกพันธุ์นี้น่ะล้นตลาดเนาะจ้ะก็เลยเฮ็ดให้พริกราคาถูกเนาะพ่อค้าคนกลางก็มากดราคาเหลือบ่ถึงร้อยเนาะแต่ว่าส่วนมากพริกแบบนั้นจะเป็นพริกที่บ่ยังบ่ได้เด็ดก้านเนาะจ้ะพริกจะเหลือหน่วยน้อยแล้วแล้วก็บ่ได้เด็ดก้านเนาะพ่อค้ามาซื้อแค่กิโลละร้อยเนาะแต่ก็เป็นพริกที่ตกเกรดแล้วหน่วยน้อยหน่วยปลายมันเนาะหน่วยปลายมันจะบ่ค่อยเผ็ดแล้วเนาะจ้ะสำหรับพริกยอดสนแต่ว่าสีของเพิ่นน่ะงามเนาะเพราะว่ายอดสนเนี่ยมันดกเนาะในเมื่อมันดกมันก็เลยเฮ็ดให้หน่วยมันน้อยเนาะจ้ะแต่ว่าของเฮาหน่วยใหญ่อยู่แต่เฮาเก็บไปหลายรอบแล้วหลังจากนี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เฮาก็จะมีคนงานมาเก็บพริกหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้น่ะสวนยาเนาะยาที่แถวบ้านเขาปลูกยาหลายเนาะเขาก็คนที่รับหอยยายาก็จะหมดเนาะก็ จะมาเก็บพริกเฮาเนาะจ้ะ พูดถึงว่าแรงงานที่เฮาขาดช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ขาดแรงงาน เพราะว่าแรงงานมาประจำอยู่กะสี่ห้าคนเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาจะให้มาเก็บทุกห้าวันเนาะจ้ะ แต่ว่าทีนี้เก็บทุกห้าวันแล้ว บริเวณนี้มันหลายเนาะจ้ะ ห้ามื้อกะเก็บห้าวัน กะเสร็จหม่องนี้ แต่พักอีกแค่สองวัน กะมาเก็บใหม่เนาะจ้ะ สำหรับพริกอยู่สวนเฮากะคิดเบิ่งว่ามันหลายแบบนี้เนาะ สไตล์คนสวนก็อยู่กับพริกมาตลอดก็เลย เห็นแล้วขี้ขลาด ต่างขี้ขลาดนะจ๊ะ เพราะว่าปลูกอยู่เบิดปีเนาะ ปลูกอยู่เบิดปี ปลูกอยู่ตลอด มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาอยู่กับพริกตลอด แต่ก็บางครั้งก็ชินๆเนาะ มีพริกก็คือมีงาน มีงานก็คือมีเงินเนาะจ้ะ มีพริกให้ขายเนาะ แต่ว่าเฮาก็แบ่งปันกันเรื่องให้คนแถวบ้านเฮามีรายได้เนาะ เขามาเก็บพริกกะเขาก็ได้อยู่เนาะ วันละสองสามร้อยบาทเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นเก็บเป็นกิโลเนาะ เบิ่งกะพอได้เก็บอยู่เนาะจ้ะ สำหรับพริกเฮาอยู่สวนนี้เนาะ เดี๋ยวสไตล์คนสวนจะให้เบิ่งอันค่าจ้างเนาะว่าเฮาเบิดจักบาทเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งไอ้แค่ไอ้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาเนาะ อันนี้สามสี่มื้อเดี๋ยวให้สรุปให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นสามสิบเอ็ดมีนาปีหกแปดเนาะ กะได้คนละสามร้อย สามร้อยเนาะ เฉพาะมื้อนี้ก็จ่ายไป หนึ่งพันแปดร้อยบาทเนาะ กะร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้มีบวกลบให้นิดนึงเนาะ ปกติก็โลละสิบ กะเจ็ดสิบเก้าแถมไปเนาะ สิบบาท อันนี้เฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเนาะ แล้วทีนี้วันที่หนึ่งเมษาเนี่ย วันที่หนึ่งเมษา อันนี้เขาเจ้ามาใหม่เนาะ ได้แค่ร้อยสิบเนาะ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ แต่ว่ามื้อนี้บ่หลายปานใดเนาะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสองบาทกะร้อยห้าสิบกิโลเนาะจ้ะ สำหรับอันมื้อวันที่หนึ่งเมษาเนาะ อันนี้หนึ่งเมษา แล้ววันต่อไปก็คือวันที่สองเมษานี่ วันที่สองเมษากะ บางคนได้เก้าโล สิบห้าโล ยี่สิบโลเนาะ กะรวมมื้อนี้กะจ่ายไป หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทเนาะ เก้าสิบห้ากิโล อันนี้ถือว่าบ่หลายเนาะ แต่วันที่สามเมษาเนาะ สามเมษานี่ก็คือสรุปยอดมาก็คือจ่ายไป หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาทเนาะ วันที่สามเมษาต่อไป รวมสี่มื้อเนาะ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเฮาว่ารวมสี่มื้อเนาะจ้ะนี่ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาถึงสามเมษาเนาะ รวมสี่วันเนาะ อันนี้เฉพาะสี่มื้อเนาะ รวมสี่วันเฮาจ่ายไป หกพันกับยี่สิบเจ็ดบาทเนาะ อันนี้สี่มื้อเนาะ จำนวนกิโลกะอยู่ห้าร้อยยี่สิบสี่กิโล อันนี้สี่มื้อเนาะจ้ะ แต่พอวัน แล้วทีนี้เฮาหยุดไปมื้อนึงเฮาก็มาเก็บพริกฮอต อันนี้พริกฮอตเนาะ ก็จ่ายไปห้าร้อยบาท ก็ถือว่า บ่หลายเนาะ อันนี้คือพริกฮอตเล่มๆอยู่สวนเฮานี้เนาะ หยุดไปวันหนึ่งต่อมาวันที่หกเนาะ คือ <laughs> ต่อมามื้อนี้เนาะ วันที่เจ็ดเมษาเนาะ เจ็ดเมษาเฉพาะมื้อนี้เนาะจ้ะ นี่เก็บไปรวมยอดเฉพาะมื้อนี้เนาะ สองร้อยสามสิบหกกิโลเนาะ จ่ายไป สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยหกสิบ บาทเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ยังบ่ได้รวมค่าเด็ดการเด้ เฉพาะวันที่เจ็ดเมษา คิดเบิ่งว่าถ้าผู้ใดจะเก็บ <laughs> จะปลูกพริกพันธุ์นี้นะต้องมีต้นทุนก่อนเนาะ คิดเบิ่งมื้อนึงเขาจ่ายเฉพาะแค่วันนี้เนาะก็ยังสองร้อยเอ้ย สองพันสามร้อยนี่เนาะ สองพันสามร้อยหกสิบก็ตามกิโลเลยนะจ๊ะ กิโลละสิบบาทเนาะ สองร้อยสามสิบหกกิโลกะ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทเนาะ ช่วงนี้พริกออกหลายเนาะ นับจากมื้อนี้เป็นต้นไปเนาะ วันที่เจ็ดเมษาเนี่ย แต่ว่าเฉพาะมื้อนี้เนาะ เขาก็จะมาเก็บอีกเนาะ กลางคืนเขาเจ้ากลับพักไอ้พักตอนเย็นเนาะ กินอาหารแลงแล้วก็จะกลับมาเก็บอีกเนาะ หลังจากนี้ต่อไปเนี่ย จำนวนสามไร่กว่าๆเนี่ย จะเก็บทุกวันกับประมาณนี้ ถ้าได้เฮาได้สิบคนก็สิได้ประมาณสองร้อยสามสิบกิโลต่อวันเนาะ ช่วงนี้พริกออกหลายเนาะ บ่รู้ว่าจะเก็บทันเสร็จก่อนสงกรานต์หรือเปล่าเนาะ ต้องหาคนมาหลายๆ ช่วงนี้ได้ได้คนงานวันละสิบคนเนาะจ้ะ ก็จะจ่ายอยู่ประมาณเฉลี่ยแล้วก็มื้อละ สองพัน นี่แหละเนาะ อาชีพเกษตรกรอาชีพปลูกพริกกะพออยู่ได้เนาะจ้ะ บ่ถึงกับรวยแต่ก็พออยู่ได้พอบ่ขาดเนาะ พอได้เงินใช้เงินจ่ายแล้วก็หมุนๆซื้ออุปกรณ์ต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ คนสวนพริกก็เห็นผลผลิตเจ้าของก็มีความสุขในการเบิ่งพริกสวยๆงามๆแล้วก็มีรายได้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ถึงจะมีต้นทุนคือกะค่าแรงที่เฮาจ้างคนเก็บพริกนั่นเองเนาะจ้ะ แต่ก็เฮ็ดขนาดนี้นะ เจ้าของก็เฮ็ดได้แค่ประมาณงานนึงแค่นั้นแหละค่ะ บ่จ้างคนเนาะ แต่เฮ็ดอยู่ สามสี่ ไร่นี่นะ ถ้าบ่จ้างคนนี่ก็บ่แม่นมนุษย์แล้วเนาะจ้ะ ขนาดจ้างคนมื้อละ ห้าหก คน จ้างทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ก็ยังแดงเต็มต้นอยู่เนาะจ้ะ สำหรับเก็บพริกมันก็บ่ได้ไวปานใดเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> ข้อดีของเฮาที่ปลูกพริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะจ้ะ ก็คืออันเฮาสามารถไอ้สำหรับพริกยอดสนนี้เนาะ ปลูกหน้าแล้งหลังหน้าหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มาปลูกพริกพันธุ์นี้ก็ถือว่าพริกพันธุ์นี้นะลกเบิ่งว่าปกติยอดสนจะบ่ค่อยสูงเนาะ แต่ว่าอันนี้นะสูงอยู่เนาะจะประมาณเลยแอวขึ้นมาก็ประมาณเมตร ก็ถือว่าสูงอยู่ประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบเซนเนาะสำหรับพริกยอดสนเฮาเนาะ มาเลาะเบิ่งผลผลิตก็มีความสุขแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเนาะนี่ ถ้าเบิ่งใกล้ก็จะมีเนาะ เนี่ยก็จะมีหน่วย มีหน่วยเต็มอยู่อันเขียวๆนี่เนาะแล้วก็มีดอกคิดเบิ่งว่าเราปลูกตั้งนานแล้วเก็บไปเป็นตันสองตันแล้วมันก็ยังมีหน่วยอยู่เนาะ ข้อดีสำหรับเราที่เรารู้จักแม่ค้าหลายเนาะเราก็สามารถขายทั้งเขียวขายทั้งแดงขายทั้งแห้งเนาะ ไอ้แม่ค้ารายย่อยที่เขาไปตลาดแลงเขาก็ มาเอาของเราเรื่อยๆอยู่นะจ๊ะ นี่ข้อดีของการปลูกพริกก็ จะขายได้ทั้งเขียวขายได้ทั้งแดงแล้วก็ ขายได้เรื่อยๆเนาะจ้ะสำหรับ อยู่สวนเราเนาะถึงจะปลูกหลายแต่เราก็รู้จักพ่อค้าแม่ค้าหลายแล้วก็ ขายตามออนไลน์เนาะ เพื่อนพี่น้องบักหลายนึงเราก็ หาไปเนาะจ้ะนี่บริเวณนี้เนาะเก็บลงไปเนาะจ้ะ ไอ้ว่ามื้ออื่นบ่ได้มา เอ้ย
มาอยู่มืออื่น มือฮือฮะได้บ่ได้มา
สะอ่อนมักเพชรแม่มันหลาย
คือสุกหลายนะสุดนี่นะ
โอ้ แต่ถ้าว่าบ่ได้เก็บเขียวไปนำแต่มันสิอัน
เออ ต้องสิหลาย
แต่มันสิขี้คร้านเก็บ
นั่นแหละ
ขนาดอันเขียวๆนั่นก็ออกไปเป็นสองสองเกือบสองตัน
อันนี้กิโลจักบาทนี่อัน
เฮ็ดหยัง
สุกนี่
เจ้าสิซื้อบ่
บ่ของเฮาก็มี
น่าถามเฮ็ดหยัง
ถามซื่อ
<laughs> มันมีหลายราคา
ๆตากแห้งบ่อันนี้
ตากแห้งหั้นแหละมันก็เหี่ยวแล้วสิไปขายไส เออ
เอาตากแห้ง
ได้คนเก็บอยู่ประมาณอัน ไอ้เฮาไปจ่ายเงินวังคำเนาะสิบคน บางคนก็ได้สามร้อยเศร้า สามร้อยสามสิบสามร้อยสิบผู้บ่ได้ก็สองร้อยเจ็ดสิบเนาะเพราะว่าเฮาจ้างเป็นกิโลกิโลละ สิบบาทเนาะจ้ะแต่ว่าช่วงที่เฮาไปจ่ายเงินก็ช่วงไอ้สี่โมงครึ่งเนาะแล้วทีนี้เขาเจ้าก็กลับไปเนาะกลับบ้านเขาเจ้าจะมาเก็บกลางคืนเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะพริกหลายแล้วก็ ไปเก็บกลางคืนเพราะว่าจะได้ทันสงกรานต์เนาะเพราะว่า ต้องให้แล้วก่อนสงกรานต์เนาะพริกเฮาก็ช่วงนี้ออกอยู่ คือพร้อมกันหมดเลยเนาะสามไร่กว่านะ คือแดงเบิดทุก แดงตลอดเลยเนาะเขาก็เลยต้องเก็บทั้งกลางวันกลางคืน ช่วงนี้พริกดกเนาะก็เลยอัน เขาอันเก็บทั้งกลางวันกลางคืนเนาะเฮาก็ บ่ได้ไปเนาะเฮาก็เด็ดการตอนนี้ยังบ่มีเวลาคัดเนาะจ้ะอันนี้คือพริกที่เฮาเก็บขึ้นมาเนาะ ก็อยู่นี่ก็ประมาณ ร้อยห้าสิบเกือบสองร้อยโลนะจ๊ะเพราะว่าเราจะเก็บสี่วันมันจะแห้งเนาะอันนี้คือ พริกอันแห้งยอดสนเนาะก็ จะเก็บผลผลิตอันนี้เฉพาะสามมื้อจะแห้งแล้วก็อีกสามมื้อก็จะได้อีกร้อยห้าสิบเนาะ ก็จะแห้งอยู่ ประมาณเฮา เฮาจะได้พริกแห้งอยู่อาทิตย์ละ อันนี้คือสามสี่วันเก็บเนาะก็จะได้อาทิตย์ละสามร้อยกิโลเนาะต่ออาทิตย์สำหรับพริกแห้งเนาะนี่ แต่ว่ากะเก็บเรื่อยๆอยู่ช่วงนี้กะ มื้อนี้เนาะก็ได้อยู่ไอ้ เท่าไหร่อ่ะสองร้อย จดไว้อยู่เนาะจ้ะสองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยสาม จำบ่ได้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งในบัญชีว่า <laughs> มื้อนี้เราได้จักอันกิโลเนาะจ้ะ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเฮาจนจบเนาะจ้ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สไตล์คนสวนนำเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ